ฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชันลอการิทึมแบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 12 กำหนดให้จำนวนแบคทีเรียชนิด A ในจานเพาะเชื้อ เมื่อเวลาผ่านไป t ชั่วโมง สามารถอธิบายได้ด้วยสมการ NAT เท่ากับ 500 e ยกกำลัง 0.45 t แต่จำนวนแบคทีเรียชนิด B ในจานเพาะเชื้อ ผ่านไป t ชั่วโมงเนี่ยอธิบายได้ด้วยสมการนี้ เพราะฉะนั้นคำถามข้อแรกเขาถามว่าให้เราหาจำนวนแบคทีเรียชนิด A กับ B เมื่อเวลาเริ่มต้น เวลาเริ่มต้นก็คือ t เนี่ยจะต้องมีค่าเป็น 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราแทนค่า t เป็น 0 เข้าไป ในสมการแบคทีเรียชนิด A เมื่อแทน t เป็น 0 จะได้เป็น 0.45 คูณ 0 ก็จะได้เป็น e ยกกำลัง 0 อะไรก็ตามยกกำลัง 0 มีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้น 500 คูณ 1 ก็กลายเป็น 500 ส่วนแบคทีเรียชนิด B ก็เช่นเดียวกัน แทน t เป็น 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 e ยกกำลัง 0 ก็เป็น 1 1 คูณ 400 ได้ 400 จึงสรุปได้ว่าเมื่อเวลาเริ่มต้นจำนวนแบคทีเรีย A เนี่ยมีเท่ากับ 500 เซลล์ แบคทีเรีย B มีเท่ากับ 400 เซลล์ คำถามข้อที่ 2 ถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่แบคทีเรีย B จะมีมากกว่าแบคทีเรีย A ถ้าเป็นไปได้ เวลาที่ A จะมากกว่า B เนี่ยคือเวลาไหน เพราะฉะนั้นแบคทีเรีย B จะมากกว่า A นี่คือจำนวนแบคทีเรีย B จะมากกว่า A เพราะฉะนั้นสมการของแบคทีเรีย B คือตัวนี้ ก็จะต้องมากกว่าแบคทีเรีย A ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ 400 ตัวนี้ 500 เอา 100 หารทั้งสองข้าง หรือตัด0ออกไปทั้งสองข้างก็จะเหลือเป็น 4 คูณ e ยกกำลัง 0.5t มากกว่า e ยกกำลัง 0.45t เป็นยกกำลัง e ทั้งคู่มีตัวเลขรวมอยู่ด้วย เราจะแก้หา t ได้ เราอาจจะต้องใช้ล็อกเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นเราจะเทคล็อกเข้าไปทั้งสองข้างของอสมการ เมื่อเราใส่ล็อกเข้าไปแล้ว อันนี้คือล็อกของผลคูณ จากคุณสมบัติของล็อกบอกว่าถ้าเราเจอล็อก m คูณ m กระจายได้เป็นล็อก m บวกล็อก m เพราะฉะนั้น 4 คูณอยู่กับ e ยกกำลัง 0.5t กระจายออกมาเป็นล็อก 4 บวกกับล็อก e ยกกำลัง 0.5t ฝั่งนี้เช่นเดียวกันเลย มันคือ 5 คูณอยู่กับก้อนนี้ กระจายออกมาเป็นผลบวกได้เป็นตามนี้ จากนั้นเราจะย้ายฝั่งที่เป็นตัวแปรมาอยู่ฝั่งเดียวกัน เห็นไหมตัวแปร t อยู่นี่ ส่วนเอาตัวที่เป็นล็อกตัวเลขปกติมาอยู่ฝั่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราย้ายมาปุ๊บ ย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ย้ายมาตัวนี้อยู่ที่เดิม ฝั่งนี้ย้ายมาจากบวกกลายเป็นลบ ล็อก 5 อยู่ที่เดิม ย้ายล็อก 4 ไปเป็นลบ จากนั้นล็อกผลต่างสามารถยุบรวมได้เป็นล็อกของผลหาร ถ้าเราเจอล็อก m ลบล็อก n ก็คือล็อกของ m หาร n เพราะฉะนั้นตรงนี้ลบกัน ก็จะได้เป็นล็อกของ e ยกกำลัง 0.5t หารด้วย 0.45t ฝั่งนี้ล็อก 5 กับล็อก 4 เนี่ย เราก็ใช้ตารางล็อกได้เลย ล็อก 4 คือ 0.6021 ล็อก 5 คือ 0.66 ขอโทษค่ะ 0.6990 ก็จับมาลบกัน จากล็อกตัวนี้ฐานเหมือนกัน หารกันเราสามารถจับเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย ก็จะได้เป็นล็อกของ e ยกกำลัง 0.5t ลบกับ 0.45t ส่วนฝั่งนี้ลบกันออกมาแล้วได้เป็น 0.0969 0.5 ลบ 0.45 ได้เป็น 0.05t มากกว่า 0.0969 จากนั้นเราก็ใช้คุณสมบัติของล็อกที่บอกว่าถ้าตรงนี้มันมีเลขยกกำลังที่ตามมาหลังล็อกตรงนี้ เราสามารถย้ายเขียนไปเป็นผลคูณข้างหน้าล็อกได้ เพราะฉะนั้น 0.05t ตรงนี้ก็สามารถเขียนไปเป็นผลคูณข้างหน้าล็อกกลายเป็น 0.05t ล็อก e มากกว่า 0.0969 ซึ่งล็อก e เนี่ยจะมีค่าประมาณนี้ 0.4343 ถ้าจำง่ายๆ เพราะฉะนั้นล็อก e เราย้ายล็อก e ไปหาร ก็จะได้เป็น t เท่ากับ 0.0969 หารด้วยค่าของ log e คือ 0.4343 ทีเนี้ย 0.05t ตรงนี้เราก็ย้าย 0.05 มาหารด้วยเพื่อให้เหลือแค่ t ตัวเดียว เมื่อคำนวณออกมาแล้วก็จะได้ t มากกว่า 4.462 เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่แบคทีเรียของ A จะมากกว่า ขอโทษค่ะ แบคทีเรียของ B จะมากกว่า A โดยจะต้องรอให้เวลาผ่านไปประมาณ 4.462 ชั่วโมง หรือตอบคร่าวๆก็คือประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ